หมูสับนะคะ เตรียมหมูสับไว้ทั้งหมดสามแผงก็สามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ พริกกระเทียมตำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ แล้วก็มี แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้ก็จะมีพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมพริก ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราค่อยใส่แป้งข้าวเจ้ากับ น้ำเย็นจัดนะคะ เคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะ กับน้ำเย็นจัดนะคะ นี่เราใส่แป้งข้าวเจ้าไปสองช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำเย็นนะคะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเย็นจัดไปแล้วนะคะห้าช้อนโต๊ะ เดี๋ยวต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราได้ใส่โหระพาซอยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็สามารถนำไปทอดได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ทอดสามารถแช่เย็นก่อนได้นะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ ทอดมันลงไปเลยนะคะ ทอดมันหมูสับค่ะ นะคะ ทอดมันเราบดเอง หมูสับเราบดเองนะคะ สามารถเอาสันนอกสันในไปบดเลยเนื้อสะโพกก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็กดหน่อยนะคะ กดเนื้อหมูให้ตรงกลางกดลงไปหน่อยนะคะ ให้ร่อเหลืองแล้วก็กลับอีกข้างนะคะ นี่ เหลืองทั้งสองข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาสะเด็ดน้ำมันก็ทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เคยทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดๆหวานนิดๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นพริกแกงนะคะ แล้วก็มี ซาบในจมูกก็คือใบโหระพาค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เทศกาลนี้